L4 เนี่ย
นิดหน่อย
นิดหน่อย L3 เนี่ย
เหมือนกัน
L1 เนี่ย
เจ็บ
เจ็บใช่ไหมที่ L1 T2 เนี่ยเป็นไงบ้าง
เจ็บ
ฝั่งซ้ายนี่เจ็บหมดเลยนะในฝั่งด้านขวา เหมือนกันนี่เจ็บไหม
นิดหน่อย
นี่ก็ นิดหน่อยฮะเจ็บไหมฮะ
เจ็บค่ะ
นี่เจ็บมีอาการมึนหัวด้วยไหมอาการยังไง
ไม่ค่ะมันตึงคอมันเหมือนเมื่อย
ตึงคออย่างเดียว มีอาการลงแขนได้ไหม
มีบางครั้ง
มีครับบางทีชาลงแขนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเนี่ยคอมันลงแขนเอวนี่มันจะลงขา ถ้า Super Curl นี่เป็นไงบ้าง เซฟ
โล่งเลยอ่ะ
โล่งเลยใช่ไหมเซฟอย่างนี้เลยเป็นไงบ้าง เบาเลยไหมแถวเนี้ย
เบาค่ะไม่ตึง
โอเค ไม่ตึงเหมือนเมื่อกี้แน่นอนเป็นไง เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาดูคอเป็นไง
โอเค มันรู้สึกดีกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าตอนแรกมันรู้สึกขัดขัดมันต้องแบบคอยแงะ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 ตลอดอืม
รู้สึกดีกว่าเดิมเยอะ คอยเงี้ยอ๋อ เหมือนที่ผมบอกไงว่าคุณชอบสะบัดคอ การสะบัดคอได้ไม่ได้แต่สะบัดไม่ถูกคอมันจะทำให้ หมอนรองกระดูกมันสึก
อืม
พอสึกปุ๊บแล้วเวลาแล้วนะปุ๊บมันจะมัน
มันรู้สึกตึงกลางหลังขึ้นคออย่างเงี้ยค่ะมันต้องสะบัดเพราะว่ามันรู้สึกแบบ
ก็คุณมีอาการของเอวไง
อืม
ลมปราณมันเดินขึ้นไม่ได้
อืม
มันลงขาไม่ได้สะโพกเมื่อกี้ได้ดูไหมแถวนี้บวมหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
มันลงขาไม่ได้มันลงขาไม่ได้ก็มันก็ย้อนขึ้นมาบนศีรษะเดี๋ยวได้ทำไปคุณจะโล่งหมดทั้งตัวเลย
อืม
หายใจเข้าครับ หายใจออก เป็นไงบ้าง
กึกเลย
ลึกเลยเป็นไงลงโล่งไหม
ลั่นไปถึงกระดูกสันหลังเลย
ถึงสันหลังเลยถึงช่วงเอวเลยนะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูมีจุกไหม
ไม่
ไม่จุกไงเบาไหม
ค่ะ
โล่งขึ้นไหม
อืมอืม นี่อันนี้ไม่เจ็บละ
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ข้างเนี้ย
ไงบ้างตอนนี้
ไม่เจ็บเลย
อะไรนะ
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วมันหายแล้วใช่ไหมมันรู้หายไปไหนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
L4 เนี่ย
ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลยใช่ไหม L3 L2 ก็ไม่รู้สึกแล้วใช่ไหม
นิดนิด
นิดนิดเนี่ยL1 เนี่ย L1 T2 เนี่ยเป็นไงเมื่อกี้กดแป๊บแป๊บเจ็บนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อ่ะ
ไม่เยอะ
ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วฝั่งด้านขวาเนี่ย
ไม่เลย
ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ทั้งเป็นไงบ้าง
นี่ก็รู้สึกเบา
รู้สึกเบาเนื้อเบาตัว